สวัสดีเพื่อน SpecPhone TV นะครับวันนี้ adminjar ไม่ได้มารีวิวนะครับ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการชาร์จเร็วนะครับ เป็นฟีเจอร์หนึ่งของ iPhone X แล้วก็ iPhone 8 iPhone 8 Plus ใช่ไหมคือ Apple เขาบอกว่า iPhone รุ่นนี้รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะครับ แต่การที่มันจะสามารถชาร์จเร็วได้นั้นนะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่หลายประการอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังว่ามีเงื่อนไขอะไรกันบ้างครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ iPhone X มาแล้วนะครับ หรือ iPhone 8 iPhone 8 Plus มาแล้วนะครับ เปิดกล่องของเพื่อนๆดูก็จะเห็นว่ามันแถมของมาให้ 2 อย่างนะครับ ตามปกติของมันเลยก็คืออะแดปเตอร์นะครับกับสายชาร์จนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าอะแดปเตอร์กับสายชาร์จที่แถมมาในกล่องเนี่ยนะครับไม่ทำให้มันชาร์จเร็วได้นะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ 5 วัตต์ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ที่เคยแถมมาตั้งแต่สมัย iPhone 4S ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็สายก็เป็นสายเดิมนะฮะสมัย Lightning ตัวแรกก็คือ iPhone 5 นะครับเนี่ยก็มันก็ยังคงแถมสายตัวนี้มาอยู่นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้ไม่ทำให้ iPhone X หรือ iPhone 8 Plus ของเราชาร์จเร็วได้นะครับผม เพราะว่า Apple ก็คือ Apple ครับผม ถ้าอยากจะชาร์จเร็วต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับสำหรับของสิ่งแรกที่ต้องมีถ้าเกิดจะชาร์จเร็วนะครับก็คือสายตัวนี้นะครับ สายนี้หน้าตาอาจจะดูเหมือนสาย Lightning ทั่วไปแต่ว่าความเป็นจริงแล้วนะครับมันไม่เหมือนนะ เพราะว่าด้านนี้เป็น Lightning นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ โดยสายตัวนี้นะครับถูกวางจำหน่ายครั้งแรกตอน iPad Pro 12.9 นิ้วนะฮะ เพราะว่าอะแดปเตอร์ของ iPad Pro ที่มันจะชาร์จ iPad Pro ได้เร็วจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นอะแดปเตอร์ Type C 29 วัตต์นะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะอะแดปเตอร์ตัวนั้นน่ะจะทำให้ iPhone X หรือ iPhone 8 8 Plus ของเพื่อนๆเนี่ยชาร์จได้เร็วนะครับ ก็ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ 29 วัตต์มาอีกนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 1,700 บาทนะฮะ แล้วก็ชาร์จ ผ่านพอร์ต Type C อย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ด้านนี้เสียบเข้ากับ iPhone ของเรานั่นเองนะครับ แต่ พอดีว่าอะแดปเตอร์ 29 วัตต์เนี่ยผมไม่ได้ซื้อมานะฮะ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ 61 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้กับ MacBook เครื่องนี้ นะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่า iPhone X iPhone 8 iPhone 8 Plus เนี่ยนะครับ มันชาร์จด้วยมาตรฐานเดียวกันก็คือมาตรฐาน USB PD หรือว่า Power Delivery นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าการที่ชาร์จด้วยมาตรฐาน USB Power Delivery เนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้มีผู้ผลิต Third Party ผลิตอะแดปเตอร์ออกมามากมายที่รองรับ USB PD นะครับทำให้เราสามารถซื้อของคนอื่นก็ได้ ไม่ต้องซื้อของ Apple ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับความเร็วในการชาร์จเร็วหรือ Fast Charge ของ iPhone 8 iPhone 8 Plus แล้วก็ iPhone X เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันยังไม่เท่ากับพวกมือถือ Android ที่แบบว่ามี Fast Charge Quick Charge 4.0 หรือว่าพวก Super Charge ของทาง Huawei หรือว่า VOOC Fast Charge ของ Oppo นะครับแต่ว่ามันก็ถือว่ามีความเร็วระดับหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งผมก็ได้ลองทดสอบดูนะครับกับอะแดปเตอร์ทั้งหมดประมาณ 4 ตัวนะฮะตัวแรกก็คือไอ้นี่แหละเนี่ยอะแดปเตอร์ 5 วัตต์ตัวนี้นะครับตัวเล็กตัวเล็กจิ๋วที่แถมมากับเครื่องเนี่ยนะฮะ แล้วตัวที่ 2 เป็นอะแดปเตอร์ iPad 12 วัตต์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ iPad 12 วัตต์เนี่ยก็สามารถชาร์จ iPhone รุ่นอื่นได้เร็วขึ้นนะฮะ รวมถึง iPhone 7 7 Plus รุ่นเก่าๆ ใช้อะแดปเตอร์ iPad ก็ชาร์จเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็นี่อะแดปเตอร์ตัวนี้ผมขอใช้เป็นตัวแทนของอะแดปเตอร์ iPad Pro 29 วัตต์นะครับ ตัวนี้ชาร์จเหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นของ Energy นะฮะ เป็น Third Party แล้วกันนะครับ Third Party ตัวนี้นะครับ รองรับ USB PD นะครับ ชาร์จผ่านช่อง Type C เหมือนกันนะครับเริ่มจากตัวเล็กนี้ก่อนนะครับ ตัวเล็กเนี่ยนะครับอะแดปเตอร์ 5 วัตต์เนี่ยนะครับ ผมลองชาร์จไฟจาก 0% นะครับ ให้เวลามัน 15 นาทีนะครับ ได้แบตเตอรี่มา 12% นะครับส่วนตัวที่2อะแดปเตอร์ iPad เนี่ยอะแดปเตอร์ iPad ปกติ 12 วัตต์ทั่วไปเนี่ยนะครับก็ชาร์จไป 15 นาทีเช่นเดียวกันนะครับได้แบตเตอรี่คืนมา 23% เร็วกว่ากันประมาณเท่าตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายลองชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผ่านไป 15 นาทีนะครับได้แบตเตอรี่คืนมาถึง 28% เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเยอะที่สุดเลยนะฮะเช่นเดียวกับอะแดปเตอร์ของ Innergie ตัวนี้นะครับก็ได้แบตเตอรี่มากพอๆกับตัวอะแดปเตอร์ USB-C ของ Apple เลยนะครับผมทีนี้เฟสที่2เราก็ปล่อยให้มันชาร์จต่อไปจาก 15 นาทีนะครับไป 30 นาทีใช่ไหมเพื่อจะมาดูว่ามันเร็วขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผลการทดสอบนะครับโดยอะแดปเตอร์ตัวนี้ตัวเล็กเนี่ยนะครับ5 วัตต์เนี่ยนะครับผ่านไป 30 นาทีนะครับได้แบตเตอรี่มา 27% ยังไม่ถึง 30% เลยนะฮะก็ขึ้นมาประมาณเท่าตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับอะแดปเตอร์ iPad นะครับ12 วัตต์ตัวเล็กนะฮะก็ได้แบตเตอรี่มา 46% นะครับแล้วก็สุดท้ายอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับที่ผ่านระบบ fast charge เนี่ยนะครับได้แบตเตอรี่มาถึง 55% เลยนะครับผมเช่นเดียวกันนะฮะ Innergie ตัวนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 55-56% นะครับเท่าที่ผมทดสอบดูนะครับก็ถือว่ามันทำให้ชาร์จเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยถ้าเทียบกับอะแดปเตอร์ตัวนี้เนาะที่ 30 นาทีเนี่ยแรงชาร์จเร็วกว่ากันเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ 27% กับ 55% นะครับสรุปแล้วอะแดปเตอร์สำหรับการชาร์จเร็วตัวไหนนะครับคุ้มค่าที่สุดสำหรับ iPhone X iPhone 8 แล้วก็ iPhone 8 Plus นะครับส่วนตัวผมนะถ้าเอาคุ้มค่าที่สุดเลยนะครับก็ต้องเป็นอะแดปเตอร์ 12 วัตต์อะแดปเตอร์ iPad นะครับ 12 วัตต์ราคา 790 บาทเท่านั้นเองเพราะว่าดูจากความเร็วในการชาร์จเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ต่างจาก USB Type C มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคา 790 บาทเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปหาซื้อสายเพิ่มถูกไหมเราใช้สายเดิมได้เลยที่มันเป็น USB Type A กับ Lightning นะครับใช้แทนกันได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จเร็วแบบ Apple ทำฟีเจอร์มาแล้วฉันจะต้องใช้นะครับต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ 29 วัตต์ของ Apple นะครับก็ราคา 1,700 บาทนะครับบวกกับไอ้สายตัวนี้นี่สาย USB Type C to Lightning อีก 890 บาท เป็นเงินทั้งหมด 2,590 บาทนะครับเพื่อการชาร์จเร็วกว่าอะแดปเตอร์ iPad 10%เท่านั้นเองนะครับในเวลา 30 นาทีเท่ากันนะครับแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการชาร์จเร็วใช้ฟีเจอร์ชาร์จเร็วของ iPhone X iPhone 8 iPhone 8 Plus นะก็คือนี่ซื้ออะแดปเตอร์ Third Party มาใช้นะครับอย่าง Innergie ตัวนี้นะครับ PowerJoy 30C ตัวนี้ก็ราคา 1,490 บาทนะครับคู่กับสายตัวนี้สายตัวนี้ต้องซื้อของ Apple เท่านั้นนะมันยังไม่มีใครเอาไปทำได้นะครับที่มันผ่านมาตรฐานนะยังไม่มีขายนะครับ ก็เป็น 1,490 บวก 890 นะครับเป็น 2,390 บาท ก็ประหยัดตังค์ไปได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้มันดีกว่าอะแดปเตอร์ของ Apple ตรงที่ว่ามันมีช่องชาร์จ USB Type A ด้วยนะครับสามารถชาร์จได้ 2 อุปกรณ์พร้อมกันแล้วก็ Innergie ตัวนี้มันพิเศษตรงที่มันมีหัวปลั๊กมันถอดเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ในแพ็กเกจเนี่ยก็มีมาให้ 3 หัวนะครับเพราะบอกว่าใช้งานได้หลายประเทศเลยก็ เวลาใช้ก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับใส่เข้าไปสมมุติว่าเราไปสมมติผมไปยุโรปแล้วกันนะครับไปยุโรปนี่ก็อันนี้เลยปุ๊บ แล้วก็มันบิดได้นะครับเปลี่ยนมุมองศาในการอันนี้ได้ด้วยนะครับนี่นะฮะเปลี่ยนได้ด้วยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ 1,490 บาทเองแล้วก็วางจำหน่ายแล้วด้วยนะครับก็ฝากไว้นะสำหรับการชาร์จเร็วของเจ้า iPhone X iPhone 8 iPhone 8 Plus นะครับก็ต้องมีอุปกรณ์ประมาณนี้แหละนะครับผม ทีนี้มันจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ iPhone X มันก็รองรับเหมือนกัน iPhone 8 รองรับเหมือนกันนะครับ ก็คือฟีเจอร์การชาร์จไร้สายนะครับ แล้วก็แน่นอนว่า Apple ไม่ได้แถมมาเหมือนกันสำหรับฟีเจอร์การชาร์จไร้สายนะครับ iPhone X iPhone 8 แล้วก็ iPhone 8 Plus เนี่ยนะครับรองรับมาตรฐานการชาร์จไร้สายของชี่นะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานที่ใช้ในสมาร์ทโฟนเรือธงหลายรุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราสามารถซื้อของ Third Party มาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคิดว่าเอ๊ะอยากใช้ของ Apple จังเลยได้เลยนะครับ Apple มีออกมาขายแล้วนะครับ คือแท่นชาร์จ AirPower นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ขายนะฮะ ก็จะคิดว่าจะขายประมาณปลายปีไม่ก็ต้นปีหน้านะครับ แท่นชาร์จ AirPower จะเป็นแท่นชาร์จยาวๆนะครับ ที่เปิดตัวในงานไปนะฮะ ราคาคาดกันว่าราคา 8,000 บาทนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มไหมก็มันชาร์จได้พร้อมกัน 3 อุปกรณ์นะครับ ใครมีอุปกรณ์เยอะๆก็ชาร์จ iPhone ได้เครื่องนึงชาร์จ AirPods ก็ได้นะครับ ชาร์จ Apple Watch ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเพราะมันยังไม่ขาย แต่ปัจจุบันนะครับ ถ้าอยากจะชาร์จไร้สายนะครับ ตอนนี้ก็มี ผู้ผลิต Third Party นะครับ ผลิตแท่นชาร์จไร้สายออกมาเพียบเลย อย่างที่ผมบอกไปเนาะแท่นชาร์จไร้สายเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรที่มันใหม่มากแค่ Apple เอามาใช้นั่นเองนะครับ ก็ไปใช้แท่นชาร์จไร้สายของเจ้าอื่นก็ได้ที่เป็นมาตรฐานชี่ได้หมดเลยนะครับ วันนี้ที่จะมาแนะนำก็คงเป็นตัวนี้นะฮะ ผมลองใช้ดูแล้วมันโอเคเลย มันคือของยี่ห้อ Morphy นะครับ ตัวนี้มีขายที่ iStudio by Copper Wire นะครับ ร้าน .life อะไรพวกนี้มีขายนะครับ ตัวนี้ราคามันจะสูงหน่อย 2,790 บาทนะครับ แต่ถามว่ามันสูงกว่าแล้วมันดีกว่าพวกราคา 1,900 ไงนะครับ พวกแท่นชาร์จไร้สายราคาพันกว่าบาทเนี่ยนะครับ ข้อเสียมันคือมันปล่อยไฟได้แค่ 5 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ก็คือ 5 วัตต์ก็คือชาร์จเท่าไอเนี่ยนะครับ และยิ่งเป็นการชาร์จไร้สายที่มีการสูญเสียอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้มันชาร์จช้าเข้าไปอีก บางทีแปะไว้เฉยๆแบตแทบไม่ขึ้นเลยก็มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ข้อดีมันคือเนี่ยฮะอะแดปเตอร์ของมันเนี่ยนะครับจ่ายไฟได้ค่อนข้างแรงนะครับ เกือบ 30 วัตต์เลยนะ ก็คือเป็นการชาร์จไร้สายแบบรวดเร็วนะครับ ก็ผมทดลองใช้ดูนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ที่วางแก้วนะ อันนี้เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับนี่เสียบอะแดปเตอร์ของมันเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไอเนี่ยไปเสียบกับปลั๊กไฟนะฮะ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะนะครับ ที่เหลือก็เอา iPhone มาวางนะครับ โดยที่ iPhone ของเราเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องถอดเคสนะครับ เพราะว่าการใส่เคสแบบนี้นะครับ แทบจะทุกแบบแหละ มันก็สามารถชาร์จไร้สายได้นะครับ ก็วางลงไปแค่นี้เอง ก็ชาร์จ ส่วนตัวผมนะฮะลองใช้แท่นชาร์จตัวนี้นะครับ คือทางโคแอนส่งมาให้ทดสอบดูระหว่างที่ iPhone X มา test เนี่ยนะครับ ก็ชาร์จทุกวันนะฮะ เวลามาถึงออฟฟิศก็วางลงไปก็สะดวกดีนะครับ มันสามารถคือระหว่างเราไม่ต้องมาคอยเสียบสายถอดสายเนาะก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ได้แบตเตอรี่มันเต็มตลอดเวลานะครับ การชาร์จก็ไม่ได้ถือว่าช้าชาร์จเร็วพอๆกับ fast charge ของ อะแดปเตอร์ที่มีขายเลยนะครับผมสรุปแล้วนะครับ ถ้าจะซื้อ iPhone X หรือ iPhone 8 iPhone 8 Plus มานะครับ แล้วอยากจะใช้ฟีเจอร์การชาร์จของมันให้ได้เต็มรูปแบบที่สุดนะครับ ในราคาที่ถือว่าถูกที่สุดเนี่ยจะต้องมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะต้องมีอะแดปเตอร์สำหรับ fast charge นะครับตัวนี้นะครับราคา 1,490 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสาย USB Type C to Lightning นะครับราคา 890 บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือแท่นชาร์จไร้สายนะครับตัวนี้ของ Morphy ก็ 2,790 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด 5,170 บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นเงินที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมไว้ถ้าอยากจะใช้ฟีเจอร์การชาร์จ iPhone X iPhone 8 iPhone 8 Plus ให้เต็มรูปแบบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับ iPhone X iPhone 8 หรือ iPhone 8 Plus นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะฮะเราจะไปทำคลิปมาเฉลยคำตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe Channel SpecphoneTV ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ